อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ เปิดคะแนนความสามารถเด็กปืน อาร์เซนอลหืดจับกว่าจะบุกชนะวัตฟอร์ด สามประตูต่อสอง อารอนแรมเดล หก คะแนน ช่วงนี้เก็บคลีนชีทไม่ค่อยได้ แต่ก็ต้องยอมจริงๆ ลูกตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ของวัตฟอร์ดเข้าทำกันได้อย่างลงตัว หมดสิทธิ์ที่แรมเดลจะป้องกันได้ ครึ่งหลังเป็นการหางานให้กับตัวเอง มีเปิดบอลพลาดสองครั้งเห็นๆ ดีที่วัตฟอร์ดฉกฉวยโอกาสไม่ได้ กาเบรียลมากันเยส หก คะแนน มีเม่อๆอยู่ตลอดทั้งเกม บางทีก็ออกบอลช้าหรือไม่ก็ออกบอลพลาด โดยเฉพาะช่วง ยี่สิบ นาทีแรก ช่วงหลังทีมคุมจังหวะเกมได้ดีขึ้น แต่เกมรับวันนี้ไว้ใจไม่ได้เลย เบนไว้ หกจุดห้า คะแนน พยายามที่จะช่วยตามแก้ไขความผิดพลาดให้กับเพื่อนร่วมทีมหลายครั้งในเกมนี้ แต่จังหวะที่เสียประตู สอง ประตูต่อสาม ไว้พยายามเข้าไปซ้อนบอลที่ข้ามหัวชาก้าไป แต่เจอแตะหลอกจนกลายเป็นเข้าพรวด จนโดนซิโซโก้ยิงไล่ขึ้นมา แต่ภาพรวมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีที่สุดในแผงเกมรับวันนี้ เซดริก โซอาเรส หก คะแนน ยังคงต้องลงสนามอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่โทมิยาสึยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ มีความผิดพลาดที่เห็นพอสมควร จังหวะตัวต่อตัวเอาปีกของวัตฟอร์ดไม่อยู่เลย เคแรนเทียนี่ หก คะแนน เกมรับฝั่งซ้ายถือว่ามีปัญหาเยอะมาก วัตฟอร์ดแทงทะลุช่องเข้ามาเล่นงานอาร์เซนอลได้ตลอด การประสานงานระหว่างเทียนี่กับมาร์ติเนลลี่ มีปัญหาทั้งเกมรับและเกมรุก โทมัสปาเต เจ็ด คะแนน เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเอง เช่นเดียวกับลูกยิงไกลก็ยังเหมือนเดิม อาจใกล้เคียงขึ้นแต่ยังไม่เป็นประตู การพักบอลก็ทำได้ดีไม่มีพลาด การออกบอลสวิตช์เกมก็ทำได้ในระดับที่น่าพอใจ กรานิชาก้า หก คะแนน ดูจะขาดความคล่องแคล่วไปหน่อยสำหรับชาก้าในวันนี้ ทำให้เขาดูช้าเกินไปในจังหวะที่จะเข้ามา cover ให้เทียนี่ เวลาที่หลุดจากตำแหน่ง คุณภาพในการจ่ายบอลดูล้นๆเกินๆ ทำให้เพื่อนต้องเล่นจังหวะแก้ไขอยู่บ่อยครั้ง มาร์ตินโอเดกาด เจ็ดจุดห้า คะแนน ประสานงานอย่างสวยงามกับชาก้า ก่อนจะเป็นโอเดกาดที่เติมเข้ากรอบเขตโทษและยิงให้ทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งแรก การประสานงานกันระหว่างเขากับชาก้า เป็นกุญแจหลักในการเข้าทำของทีม ครึ่งหลังโอเดกาดมีโอกาสได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีหลายครั้ง แต่บอลทะลุช่องขาดประสิทธิภาพไป แต่บทบาทของเขาก็ยังมีอยู่ตลอดทั้งเกม บูคาโยชาก้า แปด คะแนน เป็นคนแอสซิสต์ให้กับโอเดกาดยิงประตูแรก ก่อนที่เขาจะเป็นคนทำให้ทีมขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง ลูกนี้ต้องชมตั้งแต่ไปตัดบอลมาเอง การได้บอลแต่ละครั้งของชาก้า เขาสามารถกดดันเกมรับเจ้าถิ่นได้ตลอด ตัวต่อตัวไม่เคยกลัวใคร กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ หกจุดห้า คะแนน ครึ่งแรกค่อนข้างเงียบ การประสานงานกับเพื่อนยังมีปัญหา ครึ่งหลังเป็นเขาที่ยิงประตูให้ทีมขยับนำห่าง สามหนึ่ง แต่ภาพรวมก็ยังบทบาทน้อยมาก อเล็กซองลากาเซต เจ็ด คะแนน ไม่เน้นยิงเอง เน้นปั้นน้อง ประตูที่สองและสามของทีมวันนี้ ลักษณะการเข้าทำคล้ายกัน คือลากาเซตพักบอลดึงตัวประกบ ก่อนจะไล่ให้เพื่อนเข้ามายิงได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาแต่ง น้องก็จะพยายามปั้นคืน แต่ลากาเซตยิงหลุดไปแบบไม่มีลุ้น ตัวสำรอง นิโคลัสเปเป้ หก คะแนน ลงมาคิดว่าจะได้ปั่นป่วนแนวรับวัตฟอร์ด แต่ที่ไหนได้ ป่วนได้แค่ช่วงไม่กี่นาทีที่ลงมาในสนาม หลังจากนั้นทีมก็ทำเกมรุกได้ไม่ต่อเนื่อง เปเป้เลยได้แค่ช่วยเกมรับเป็นส่วนใหญ่ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย หก คะแนน ได้ลงมาเล่นในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย มีโอกาสสับไกลไปชนเสาอยู่ครั้งหนึ่ง และก็เก็บบอลในแดนหน้าไม่ได้เลย ร็อบโฮลดิ้งไม่มีคะแนน มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลกล่าวยกย่องมาร์ติน โอเดการ์ด หัวใจสำคัญของทีม แม้ว่าตั้งแต่ขึ้นปี สองพันยี่สิบสอง จะยังไม่มีประตู หรือแอสซิสต์ให้ทีมได้เลยก็ตาม มันมีหลายอย่างที่ไม่สามารถระบุได้ ยกตัวอย่างเช่น ความเข้ากันได้ดีกับเพื่อนร่วมทีม การทำงานที่ลงตัวในสนามเมื่อมีเขาอยู่ในทีม มันไม่ง่ายนักที่จะบอกว่าการมีหรือไม่มีเขา อยู่ในทีมมันแตกต่างกันแค่ไหน แต่ที่แน่นอนคือ เมื่อมีเขาอยู่ในทีม เขาทำให้คนรอบข้างในทีมเล่นกันได้ดีกว่าเดิม และนั่นทำให้เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเรา และเขากำลังแสดงออกมาให้เห็นในทุกสัปดาห์ เขาทำงานได้ดีมาก การพัฒนาการเล่นในพื้นที่ของเขาในเกม และมีการพูดคุยกันในเรื่องเกมของเขา